Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับในเช้าๆแห่งนี้นะ <laughs> ในวันที่แบบว่าลีกก็จบลงไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ <laughs> แล้วตัวผมเองก็ได้มาแล้วนะครับนี่จากคลิปที่แล้วก็เห็นอยู่นะครับทูแพนแดกคิรัสนะครับ <laughs> ก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับสวยสดงดงาม <laughs> วิบวับอะไรก็ดีทั้งนั้นแต่ก็อยากได้ตัวใหม่ๆมั่งนะครับเพิ่งตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่า จะมีข่าวสารอะไรโผล่ปรากฏขึ้นมานะครับมันก็แน่แหละมันเพิ่งจะหมดไปเมื่อวาน <laughs> มันจะรีบมีข่าวสารไปได้ยังไงแต่เช้านี้ก็มีแพ็คมากมายเลยนะครับพี่เข้าไปแอบไปดูมาแล้ว <laughs> นี่ไงเห็นไหม เป็นสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยนกทั้งนั้นเลยนะผมคิดว่าลีกนี้อาจจะนกอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะอาจจะเป็นนกอีก <laughs> เช้าๆก็ไม่มีอะไรมากเราก็เล่นแพ็คนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสัตว์น้ำเดี๋ยวเอาไว้ไปตีบ่ายๆก็แล้วกันเพราะว่าร้อนไง <laughs> ร้อนเราก็ต้องเล่นน้ำกันซะหน่อยนะครับก็มีแพ็คอาหารเดี๋ยวแอบไปตีข้างนอกเอานะแพ็คอาหารแล้วก็ มี แพ็ค DIMORPHODON นะครับผม <laughs> เราต้องเก็บนกไปอีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะครับนี่ดูของข้างในนี่ได้อะไรมั้งเฮ้ยประกันแบงค์เลยอะ100แจ๋วแจ่มสุดๆต้องฟาร์มให้จัดหน่อยช่วงนี้ <laughs> อ่ะเข้าไปเลยนะครับอุ้ยใช้เพโลซอ3ตัวเลยเหรอ <laughs> แล้วมึงเล่นเอาพืชมาเลยนะ <laughs> แล้วอันเนี้ย เฮ้ยนกปะทะนกอ่ะ ไม่ได้เราต้องเล่นอันแข็งก่อน <laughs> 4 ยกนะครับ มาไม่ว่าจะเป็นพืชสายไหนเราก็ไม่กลัวทั้งนั้นเพราะเราแข็งแกร่งจัดๆ300ใช่ไหมดังนั้นเอาตัวที่มีเลือด400ไปก็น่าจะพอไหวอยู่เอาทาเจปาร่าไปตัวหนึ่งนะครับ <laughs> จะสู้ได้ไหมทาเจปาร่าเนี่ย เดี๋ยวดูตัวแรกก่อน เพิ่มขึ้นมาอีก115ก็เป็น340โอ้ยเยอะแยะเลยอะแต่ว่าก็คงโอเคแหละก็ต้องเอาตัวที่มันมี damage หน่อยนะถ้าไม่มี damage สงสัยเราจะล้มมันไม่ได้นะ โอ้โหตายแล้วฉันไม่มีนกที่แข็งแกร่งมึงเลยหรือไง เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ไปตัวหนึ่งแค่นี้ก็น่าจะพอล้มได้หมดแล้วแหละไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> มังนี่ที่ดูแล้วเนี่ยเหลือ150เหลือ150พวกมัน400ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยแต่ สู้ได้ดิเพราะว่าเลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่นะไปลุย ถ้าเจปาร่าเหลือแค่67เท่านั้นนะครับโอ้โห บ้าบอจริงๆเลยอ่ะเถอะเอ้ยป้องกันหนึ่งมายังไงก็สู้ได้อยู่แล้วนะ มันไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะโลปัส <laughs> โลปัสบอกเดี๋ยวกูจะขยี้มึงให้เละเลย จิบหายแล้วเก็บไว้ซองนะผมต้องตายแล้วชัวร์อุ้ยรู้งี้ป้องกันก็ดีอะทำไมโลปัสนายไม่บอกเราอะ ตายแล้วโดนมันฟิตแน่ๆไม่โดนว่าโอเค เจ๋วแจ่มสุดๆทำอย่างนี้นะครับแล้วโจมตีหนึ่งไปเลยประกาศความยิ่งใหญ่ ว่านกเรามันแข็งแกร่งพืชที่ไหนก็มาล้มไม่ได้ทั้งนั้นมาเลย <laughs> มา ทำเสียงคมไปงั้นแหละจริงก็กลัวอยู่ <laughs> ตายไม่ตายเว้ยเฮ้ยเอาอีกสักทีหนึ่ง จิกตรงงอนมันเลยบินเข้าไป วับนี่นะเอ้ยเอาสิ เลือดมันลดไปกระจิตนึง <laughs> โดนแน่ๆนะครับดูจากสภาพการแล้วไม่น่ารอดโดนหกอย่างแน่นอนนะครับเอ้ยตายแล้วโก้ ไปแล้วถ้าเจ็บมาแล้วฝากด้วยเพื่อนๆหงายท้องไปแล้วนะครับมา <laughs> อันนี้มันชื่ออะไรซีจินนะครับน่าจะชื่อนี้มั้ง โจมตี1โจมตี2โจมตี3อุทเทปาร่าทำไว้ดีมากนะครับป้องกัน1แล้วก็เหลือไว้เพื่อน4เลยตายซะ จิกนี่นะจิกลูกตามันโอเคล้มไป1แล้วนะครับ <laughs> เล่นสเตโกเซราท็อปเลยทีเดียว <laughs> มึงจะโหดไปไหนเนี่ย เอ้าไม่โจมตีเจ้าแจม อย่างนี้ตอดให้ยับนะครับ เป็นพืชระเสือกมากวนนกตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ไม่ตายก็แย่เรียกว่าปางตายเลยทีเดียวนะครับ อย่างนี้ถ้าผมโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งนี่ รับรองกี่เลยอะ <laughs> โจมตี7โอ้ยโดนแล้วมันวิ่งมาแล้วอย่างวะ <laughs> อุ้ยฝ่าจะวิ่งได้เรื่องจริงผมบินหนีไปแล้วนะเนี่ยอุ้ยสับ แอบ ฝากด้วย <laughs> ฝากไปอีกตัวแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวทุกคน ฉันหัวฟูคนนี้จะจัดการให้หมด ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3เลยนะครับแล้วก็เฮ้ย damage มีเท่านี้ไม่น่ากลัวเหลือไว้4ไว้จัดการเลยนะครับ <laughs> ตายตะจิกนี่นะ เรียบร้อย <laughs> อุ้ย444ใครเป็นคนคิด damage วะเนี่ย444เลขอย่างสวย ทำอะไรฉันได้โอ้โหลูกทีบไกลๆอย่างงี้โอ้โห บาดเจ็บเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเหลือ247นะจัดการมันหัวฟู บินขึ้นไป แล้วทิ้งน้ำหนักลงมานี่นะ หน้าแหกเลยทีเดียว <laughs> ให้มันรู้ฤทธิ์ของแอโร่ไททันมั่งนะ แจ๋วแจ่มสุดๆตัวนี้อู้หู แล้วพี่หัวฟูเราก็พาลูกทีมชนะไปแล้วนะครับผม <laughs> ไม่ยากเท่าไหร่โอเค <laughs> ต่อไปนี่แหละปัญหาเดือดแล้ว <laughs> 200ยังไงก็ไม่ถึง400นะผมก็จะเอาพยายามเอาตัวที่แบบ พอจะรับ damage ได้ไปก่อนเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา ไม่ได้ว่ะต้องมีเลือดต้องมีพลังนะถ้าไม่มีเลือดไม่มีพลังล้มมันยากนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเค โอ้โหใช้ไปใช้มาเดี๋ยวกูว่าใช้หมด <laughs> ไม่ได้ตีแพ็คแน่ๆเลยอ่ะไปเลย มาโอ้359เลยเหรอ เยอะไปไหมเนี่ยฮะ ป้องกันหนึ่งไว้กันยังไงก็รอด อย่าไปกลัวมันนี่มันแพ็คของเรา <laughs> DIMORPHODON อันแน่ไม่กล้าทำอะไรละสิ <laughs> เกรงใจเจ้าของแพ็คนะครับอ้าวป้องกันอีกแล้วไม่บอกอ่ะ ส่วนมากพืชนี่มันจะสายป้องกันนะมันจะป้องกันซะส่วนใหญ่นะครับไม่กล้าโจมตีเท่าไหร่นั่นไงเห็นไหมสายป้องกันซะส่วนใหญ่นะครับ <laughs> ตอดนั่น นี่ป้องกันหนึ่งอะ ให้มันรู้กันไปว่าเราตัวเล็กแต่ใจถึงจะจัดมาเลย <laughs> มาจะทำยังไงอะ กล้าใส่ฉันไหมล่ะ ซูโนซอรัส ไม่กล้าใส่นะเอาผมเรียกชินโนดีกว่าเรียกแบบง่ายๆ <laughs> ไม่แม่ ก็อ่านได้นะ <laughs> ตอดอีกที อย่าไปยอมแพ้มัน จิกตรงหัวมันนั่นแหละตบหน้าก็ให้นะครับ194เป็นยังไงล่ะ damage ของฉันเยอะจัดๆเลยใช่ไหม <laughs> ชิบหายแล้วมันมี7แน่มันก็ขยี้เราเละแน่โจมตี6เองเหลือไว้1เอง damage น้อยแล้วมันยังโจมตีอย่างนี้อีกตายแล้วกู <laughs> มา ไม่ต้องกลัวนะครับตัวนี้เลือดเป็นพันนะครับผม นกอ้วนของเราโจมตี1โจมตี2โจมตี3ต้องโจมตียัน4เลยอ่ะแล้วก็ เหลือไว้เพื่อนหมดเลยนะครับ <laughs> จิกมัน บินเข้าไปไม่นะใช้พุงกระแทกโอ้โหล้มทั้งคลืนเลยแล้ว ตัวนี้ก็314นะครับ เฮ้ยมันเหลือไว้ตัวหลังด้วยอ่ะโหดจัดๆเลยนะเนี่ย <laughs> โจมตี5ชัวร์ไม่โจมอ่ะ ไม่โจมก็กดไปให้มิดดัมนะครับ ตายซะอุ้ยมันใช้สูตรเดิมเลยอ่ะบ้าบอหนีอุ้ยแต่400นะ โอเคยังโจมตีพอเข้ามั่งนะครับมี7อีกแล้ว เฮ้ยแต่มันต้องโจมตียัน7เลยนะถึงจะล้มผมได้นะครับ นั่นไงโดนบังคับโจมตีนะครับ <laughs> เอื้อนกอ้วนลาก่อนทุกคน ล้มไปแล้วนะครับมาสแคป <laughs> ตายซะเถอะ แกบังอาจ จัดการเพื่อนของฉันไป2ตัวป้องกัน1ป้องกัน2ดู damage หน่อย200ป้องกัน2แต่ผมว่า2ก็อยู่แล้วนะ อยู่ป้องกัน2แล้วเก็บไว้4เลยนะไว้ล้มมัน <laughs> จัดการมันสแคป บินเข้าไปโอ้โหฟ้าจะไปถึงเรื่องจริงของนี่มึงไปแล้วเฮ้ยหนีไม่ได้ตัวใหญ่ไงช้าช้าช้า <laughs> มา โอ้โหใหญ่จะจัดเลยตัวนี้ <laughs> น่ะไม่กล้าทำอะไรอ่ะแต่ว่ามันก็โดนบังคับแพ้แล้วนะครับจัดการมันสแคป ถ้าไม่ตายสูงสุดนี่นะกระโดดหันหลังมาก่อนนะครับตั้งท่าแล้วก็พุ่งเข้าไปด้วยความแรงสูงไม่สูงวะ <laughs> เตี้ยๆนี่แหละแต่ว่าก็ เกิด damage ที่รุนแรงโอเค ตัวม่วงมาเลยทีเดียว <laughs> ผมยังไม่ได้ scav level max นะครับ นั่นแค่เลเวล30เองอะมาดูหน่อยมีเด็กดื้อคนไหนนะครับ เฮ้ยมาดื้ออะไรตอนนี้คนกำลังจะใช้ <laughs> เฮ้ยตายแล้วถ้าปล่อยมันหลุดไปนี่ไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ damage มันมี <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหแล้วมาไม่เชื่องอะไรตอนนี้แล้ว เดี๋ยวก็ได้ลงสนามแล้วไม่ต้องกลัวนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเค <laughs> โหให้10เองเหรอ น้อยจัดจัด นั่นไงมาสิโอ้โหมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยกดหลายทีเลยทีเดียว5ทีเลยพวกนั้นน่ะมา ทีสุดท้าย แทมโอ้มันก็ไม่ดื้อเท่าไหร่นี่ว่าแล้วมาเก๊ทำไมวะเนี่ยโอ้อยากให้ดีเอ็นเอเรานั่นเองนะครับให้35เองน้อยจัดจัดเลย <laughs> เอ้ย พอแล้ว มาทำออเนาะอะไรตรงนี้ <laughs> อ่ะไปต่อกันเลยดีฝ่านะครับก็ยกที่3แล้วนะ จะได้การ์ดการจะได้การ์ดทองในเช้านี่มันเป็นอะไรที่ยุ่งยาก ผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่ามีเลือดต้อง800เลยนะแล้วเราจะเก็บ stack ได้หรือวะ <laughs> พูดตรงๆเลยว่าเราจะเก็บ stack ได้หรือว่ามีเลือดต้อง800เลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวก็เอามาใหม่แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวแพ้ก็เอามาใหม่แล้วกันนั่นไม่ได้ว่ะตัวหลังเราต้องมี damage นะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ไปตัวหนึ่งโหใช้จนจะหมดแล้วว่ะบ้าบอจะจัดเลยนะไปลุย มาจะเล่นกับฉันก็ได้นี่ <laughs> 320ป้องกันหนึ่งอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าถ้าไม่ป้องกันก็ตายลอยน้ำอย่างเดียวเลยนะเพราะซุปเปอร์ซอรัสดูสิ <laughs> ถ้า833นี่เยอะมาก ตัวนี้โจมตีว่ะโอเค รับ damage ไม่ได้แล้วนะครับป้องกัน2ไว้ก่อน <laughs> แลมโบป้องกันเอาไว้ลูก มันแค่ตัวใหญ่เฉยๆนั่นไง แต่ stack ผมพอแล้วนะครับ <laughs> ไม่ทันแล้วเฟ้ยเอาป้องกันหนึ่งก็ไม่บอกงูงี้ป้องกันดีฟ่าชิบหายแล้วมันโจมตี3แน่ๆเลยผมเดานะครับ โอ้โจมตี4โชคดีจะจัดนะครับ ไปแล้ว <laughs> คงทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากต้องใช้พลังของ JW เท่านั้นนะครับ <laughs> เตรียมตัวตายได้เลย เอาได้แล้วนะครับแล้วก็ ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นมาตายซะ ตบหน้ามันนี่นะ ให้มันรู้จักท่าตบที่ร้ายแรง <laughs> เรียกว่ายังไงอ่ะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ตบความเร็วแสง <laughs> จิบหาย ตบเจอทีบก็ไปกระเด็น 444 แกเจอ2ครั้งแล้วนะครับ2หรือ3แล้ววะ2ว่ะ แต่ว่าโชคดีที่เลือดมันน้อยนะครับโจมตี1โจมตี2โอ้แค่2เองแล้วก็ ป้องกัน1ป้องกัน2 3 6โอเคน่าจะอยู่แล้วนะครับไว้ใช้ไม่ตายสักทีหนึ่งโอเค <laughs> จัดการมันบินโฉบ ไม่นะโอ้โหจิกไม่เห็นท่าจิกเลยนะครับแสดงว่าจิกยังเร็ว <laughs> จิกยังเร็วและจิกยังแรงมา เฮ้ยผมจะตายไหมเนี่ยมีสิทธิ์นะเนี่ย <laughs> เอ้ามันไม่ทำอะไรนะเท่ากับบังคับแพ้เลย <laughs> เสร็จก่อตายซะเถอะ เจอ3เที่ยวตาย3เที่ยวเจอ3เที่ยวหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วแต่ตายซะเถอะนี่นะควรก็ให้นะ ตามสเต็ปของนกกระสาพิฆาต <laughs> พิฆาตทุกตัวแล้วของกูเนินเพราะมันไม่รู้จะใช้คำไหนดีนะเพราะของเราเก่งทุกตัว <laughs> ไม่มีตัวกระจอกเลยพูดง่ายๆโอ้โหเก่งจัดจัด โจ๊กเกอร์ไม่เอาสู้ไม่ได้แน่ๆเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน ไปตัวนั้นมี218เองเอาตัวนี้ไป800 700ทั้งนั้น <laughs> 800 700ทั้งนั้นเลยโอ้โหไม่ได้แล้วว่ะเราฉันต้องยืมมือพวกนายแล้วว่ะถ้าไม่ยืมมือพวกนายนี่ เดี๋ยว ไม่ได้ว่ะมันเหลือ100ฝ่าเพราะเลือดมันเยอะเกินไปนะครับเอาประมาณนี้ไปเลย มันเหลือ100ฝ่านี่โจมตียากนะครับ <laughs> พูดเลยเพราะว่าเลือดมัน700-800ทั้งนั้นเลยดูดิตายแล้ว ป้องกันไหม ไม่ป้องกันดีฝ่า <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะไม่ป้องกันป้องกันดีฝ่านะครับมาเลยยังไงมันก็ใส่แมนนวลมันต้องป้องกันอยู่แล้วอุ้ยโจมตีเลยว่าตัวนี้แต่ก็ดีไปนะครับมันจะได้หมดสแต็กไปนะครับ แล้วเราก็เก็บอย่างนี้นะครับเนี่ย <laughs> มันเป็นแผน ของฉันยังไงล่ะ แกจะหลงกลไหมไม่หลงกลว่ะโอเคแต่ว่าสแต็กผมก็พอแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าฉันมีนกเขียวพิฆาตยังไงล่ะแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ตัวนี้คือแทงของทีมฉันเลยนะจะบอกให้ <laughs> เป็นแทงที่อึดทนอมตะสุดๆโอ้โหได้โจมตีด้วยเจ๋วแจ่มสุดๆใส่เข้าไป มันสูตรเดิมเลยว่ามันป้องกัน2เหลือไว้2นะครับโอเค ได้160ฝ่าตามระเบียบ <laughs> แต่ว่ามันก็เจ็บเหมือนกันนะดูจากลักษณะแล้วนะครับนั่นไงใส่หัวดิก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 อยู่โดน6เลยกู <laughs> นี่โอ้ยมันเอาหัวตีเลยอ่ะนกเขียวไปแล้วมันไม่เขียวเท่าไหร่ว่ะมันออกฟ้าฟ้าม่วงม่วงมนมน <laughs> สี่ไหนสี่หนึ่งอ่ะโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็ป้องกัน1เฮ้ยได้ป้องกันด้วยอ่ะปกติตัว2ไม่ได้ป้องกันเลย <laughs> นี่นะจิกก็ให้เรียบร้อย อาจจะได้ตอนนะโอ้ยคงยากว่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันโจมตี ผมสี่ผมไม่ตายนะเนี่ย อันน่ะไม่ตายเนี่ยรอดปะ ไม่รอด <laughs> ตายอยู่ดิ <laughs> นึกว่าจะรอดนะครับถ้าเป็นตัวนี้รอดแน่ๆนะครับ บ้าจัดๆเลย ดันตายซะงั้นอ่ะโจมตี1โจมตี2โจมตี3แต่ว่าก็เล่นง่ายขึ้นนะครับป้องกัน1ไม่ได้นะครับต้องป้องกัน2นะครับแล้วเก็บไว้3ไว้ล้มนะครับ <laughs> ตายซะ จัดการมันเพลาโลดันนี่นะ มา4ทีตาย4ทีตัวนี้ไอ้นี้ออกมาทีแรกนะครับ <laughs> มาโลปัส นายควรจะรู้นะว่าฉันแข็งแกร่งแค่ไหน โอเค บังคับแพ้อีกตัวแล้วนะครับ ตายซะอย่าอยู่เลย ต้องใช้ท่าไม้ตายกันหน่อยต้องใช้ท่าไม้ตายทุกตัวเลย นี่นะนี่นะ เลือดมันเยอะไง เราก็ต้องใช้ไม้ตายตลอด <laughs> ได้แล้วเฟ้ยไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ได้แล้วนะครับ DIMORPHODON นะครับได้แล้ว จริงๆก็ปลดล็อกไปตั้งนานแล้ว แล้วก็เป็นตัวที่ผมไม่ได้ซื้อเลย <laughs> โอ้โหเก็บรวบรวมมาเรื่อยๆก็ดีแล้วไง เราก็ไม่ได้เปลือง DNA เท่าไหร่นะครับ อุ้ยได้แบงค์อีกแล้ว ดีใจจัด DIMORPHODON วู้แล้วก็ตามด้วย JW โอ้โห650เยอะจัดๆปลดล็อกวู้ได้ตัวแล้วเว้ย ได้การ์ดทองแต่เช้า อะไรจะดีเท่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> อุ้ย ได้อีกแล้วอะ นกแดงต้องมาอีกตัวแล้วว่ะสภาพนี้ โอเค สำหรับคนที่รอ ผม EVO ตัวนี้นะครับ ไฮบริดตัวนี้นะครับ ก็ รออีกสักนิดนึงก็แล้วกัน เพราะว่าจะรวบรวม DNA คือทำทีเดียวให้เป็น level max เลยนะครับ <laughs> นี่แหละคือเหตุผลนะครับ ก็เลยต้องรอ DNA สักแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้แหละ <laughs> เพราะว่า ทำต้องเรียกว่าไงทำเล็กๆไม่ทำใหญ่ๆเราทำ <laughs> อะไรที่คนอื่นเราไม่ทำเราก็จะทำนะครับ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะสำหรับเช้าแห่งนี้นะ ก็ยังไงก็ได้การ์ดทองไปแล้วนะ ก็เป็น ได้นกบ่อยๆเลยอะ <laughs> เอะก็ได้นกได้นกได้นกอะแสดงว่ามันถูกชะตากับเรามากเลยนะผมรู้สึกว่าประชากรนกของผมนี่ จะเยอะกว่าธาตุอื่นเลยนะ ดูจากลักษณะแล้วนะก็เรื่องจริงเลยนะ เพียบไปหมดเลยนะฮะพอดีฝ่านะ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ แล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะ ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะ ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วฟุย